โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เฮ้ยเฮ้ยไปว่าใครอะ
ไหนอะ
แม่
ฉันรออยู่มีพิธีมอบอะ
ไหนอะแจกเพื่อนกูจริงปะ
<laughs>
คนไม่ได้รางวัลกรุณาเงียบด้วยนะคะ
ตัวเอา
ใครอะ
ใจว่า
ใคร
อะไรวะ
อะไร
กูชนะน็อก
ก็ปลอกคนไม่เก่งอะก็ให้คนที่มันปลอกเก่งชนะ
วาย
เดี๋ยวเราจะทำพิธีมอบรางวัล
มึงงานร้านขอโหนะกูอยากนอนฝันดี
ให้ผู้ชนะด้วย
ก็รูปสุดท้าย จบ
อ่ะมา
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
อะไรนะ
ได้ยินไหม
เสี่ยวปีปรีปีเสี่ยวปีปรีปีเสี่ยวปีปรีปี
ว่าไงนะ รอเล่นร้านนะดิ ว่าไงอ่ะทำไมคะ
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
อะไรนะ เสียงปกตินี่
มันไม่รู้เรื่องไม่รู้ราว
ปกติ
ไอเกลอะ ไอมองโลกในแง่ดี
ทำดี
อุ๊ย กู
จริง
ๆคิดถึงใครหรอ
คือมันไม่มีเติม599หรอ มันมีเติม500แล้วก็1,000เลยเหรอ
คิดถึงใครหรอ
ก็กดมาส่อง skin แล้วก็มาให้ฉันอันหนึ่งสิ กดมาสิ
500แล้วก็100ไงเกลมันระบุ
เขามา
ได้
ไอเนี้ยเกลซื้อในเมืองสิ 1M เอง
เซกันมาฮีปทูฮอตคือซ้ายฮอตทูฮอตฮอตเซกันมาฮีปทูฮอต
ใช่เหรอ มีคนขายเหรอ M นึง
มี M 1.2 ไง
ฮันนี่ล่างจริงอุ้ย มึงแรงอ่ะ
มึงชูให้หน่อยชูให้หน่อย
มึงฮันนี่ล่างจริง
เอดีเกิน
มากดูดี
กีต้านชูให้หน่อย
ทำไมมึงทำพี่กูอย่างนั้นล่ะยอม
ชูให้หน่อย
มึงกันซีนพี่กูเหรอ
อุ้ย
มึงน่าเรียนรู้สูตรจากพี่กูเถอะ
แล้วอีแบมร้องเหมือนแบบว่าคนแบบว่าเหมือนทำความผิดมาอีเหี้ย
กูถ่ายหน้าอีเกลลงทวิต
แล้วก็คิตตันมาดูนี่ คิตตันมา คิตตันมานี่ มึงมาตรงนี้
สวยเฮ้ย
ดีกว่า
มาตรงนี้คิตตันคิตตัน มึง
<laughs> อันนี้ใครให้หนูมา เอาไปให้ลูกดีกว่า มูมินน่าจะชอบ มูมินชอบอะไรวะ ลูกหนูชอบไอ้นี่ปะ
คิตันมา
เกลน่ารักแล้ว
ตรงไหนอีก
มึงว่า
มึงกูได้รถสี่แล้วกูได้รถสี่แล้ว
เขาแต่ง
ตรงไหนอีก
เขาแต่งหน้าไปทำอะไร
มาเกลเซลฟี่
แต่งหน้าเขา
มา
ปากตุ๋ยเว้ย เซเลบแต่งตัว
เกลวะ
วิมันหายแล้วมึง
ไอคิวแต่งหน้าเหมือนอะไรอ่ะ
พี่ฮันคืนดีอะเขา
มันเข้า
โทรมาหาน้องเดวิดแล้วเนี่ย
เขาวิ่งไปละ
มันเข้าใหม่กูอายอ่ะ หิวข้าวอ่ะ กูพูด แต่กูขี้เกียจกิน
ไหนเกียววิธีมอบรางวัลนะ
Do it now โอ้ยรำคาญอยู่พวกใส่ฟองสบู่แฟชั่นมากอยากจะพ่นให้โดนคนอื่นกูเหนื่อย
มันเล่นน้ำลาย
มาค่ะเหลืออีก5 นาทีนะคะพี่แบม
โอ้ยให้มันไปเลยมันชนะแหละ
พี่ออมอาจจะแซงวิสุด
เอาไอ้นี้ออกเอาฟองสบู่ออกเกลรำคาญ
มันชนะแล้วให้มันไป
ใส่อันอื่น
ให้ความพยายามที่มันโปรโมทนะ
โอ้ยรำคาญฟองสบู่
1499ค่ะเกล
ไม่มีละสิ
ใช่ไม่มีไม่ชอบ
อ่ะคู่ต่อไปใครอ่ะ
จะต้องใครล่ะ ฮันนี้กับใครล่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ
ฮันนี่กับคริสตันเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ ไม่เอา
คือไม่กล้าแข่ง
ไม่อยากแข่งกับคนเบื่อ
กลัวจะไม่มีอะไร
เอาไว้นี่
เอาฮันนี่กับคริสตันนะเราเรียกคิดว่าเหมาะ
จินหยิน
โอ้พี่หยินก็ชนะดิ
ไม่ศึกครั้งแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าศึกครั้งต่อไปปะทะคารมใครจะชนะ
หรือว่าพี่หยินกับพี่ยูนะ
หรือว่าพี่หยินกับเกล
น้องเดวก็ชนะ
จริงๆอ่ะต้องเป็นยูนาแบมนะ
น้องเดวไม่อยากแข่งกับใครอะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองชนะ
ศึกมวยยูนาแบมอ่ะ
แล้วก็เลยให้เพื่อนๆแข่ง จริงไหมล่ะหรือพี่ออมอยากแข่งกับน้องเดวไหมล่ะ เดวไม่อยากแข่งกับใคร
ไม่งั้นก็เอายอมไปแข่งกับอีจิน
แข่งกับใครนะ แข่งกับใครนะ
จะลุง
รอแล้วนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อัน
เกลทำไรอ่ะเกล
อุ้ยพี่ปิ่นไง
ปิ่นต้องแข่งกับใครรู้ป่ะพี่ดิ้งเพราะว่าร้องเพลงพอเหมือนกัน แต่ที่เสียง
ใช่เหรอ
มึงว่าพี่ดิ้งแหลกเกินไปป้าเกล เขาเป็นพี่หลอกกันอะเว้ย บอกว่าพี่ร้องเพลงไม่พอหรอ
ไม่ใช่นะ ร้องแบบคนละแนว
เกลกำลังจะบอกว่าที่พี่ที่ชอบปิ่นมาร้องเป็นร้องหลักเพราะว่า ต้องกบพี่ดิ้งหรอ เลยเอาปิ่นมาลองช่วยแก้ว
พูดแรงไปปะ
พูดแรงไปปะหวาไอ้เหี้ย
พี่ปิ่นคิดว่าใครที่แบบสูสีกับพี่ปิ่นในแก๊งที่สุด
พี่ดิ้งไง เรื่องการร้องเพลงอ่ะก็เห็นฟีดกันตลอด
พี่ปิ่นถ้าพี่ปิ่นแข่งกับพี่พุดดิ้ง พี่ปิ่นโอเคไหม
ก็ต้องโอเคอยู่แล้วก็โอเคอยู่แล้วก็เสียงปิ่นก็เสียงพี่ดิ้งไงมันใกล้ๆกัน
ไม่เป็นไรแข่งกับใครก็ได้เพราะทุกคนมีความดีในตัวเองไม่เหมือนกัน
แล้วมันขำแล้วมันขำมันยิ้มไอ้ปิ่นมันยิ้ม
มันนำเนี่ยนางเอก ต้องให้นางเอกแข่งกับนางร้าย
พูดไปในวอลไม่ได้อีก
ปิ่นโตคริสตัน
ไม่ต้องพูดแบบพูด แบบว่า ปิ่นก็คงได้ร้องเพลงนั่นแหละ
ให้แบมดี
พี่ปิ่นก็คงเก่งแค่ร้องเพลงอะแหละ
อุ้ย
ขอบคุณนะที่ชม
โอ้ยยิ้มแล้วสวย
เหมือนมัน
สวยมาก
แต่ถ้ามันตอบเดวมาว่า ไม่เหมือนเดวอะไม่เก่งอะไรเลย
เก่งอย่างหนึ่งค่ะ
แบบนั้น
ให้กูพูดไหมว่าไอ้เกลเก่งอะไร
เพอเจอร์
พี่คิดจะบอกเรื่องผู้ชาย
ไม่รู้
ไม่ใช่ มันมีเรื่องหนึ่งที่มันเก่งจริง
ๆเดวเก่งอะไรคะเดวไม่เก่งค่ะ
มีอย่างหนึ่งมึงลองคิดก็ดีๆมันมีจริงๆ
ไม่มี
มันมี เร็วๆคิดมาสิ
ร้านมาเราบอกนะพี่เล่นชิงของแป๊บ
อันนี้อย่างหนึ่งที่ไอ้เกลเก่ง
มาค่ะ เดี๋ยวเราทำพิธีมอบรางวัลก่อนนะคะ
ไอ้เกลขับรถ
แม่มึงจะซื้อ skin แมวทำไมอ่ะ
ขับรถ OC
skin ไหนเราก็ใช้ได้
ขับทุกวัน
เราคือคนเหมือนกัน
ขับอยู่อย่างนั้น
ไม่รู้มันเป็นนักธุรกิจพันล้านมั้งขับอยู่อย่าง
โอ้
10 9 8 7
ทำไมนับทำไมไม่3 2 1ไปเลย
4
ช้าเว้ย
3
เกล
วิ2 1
ไป
1499
ยิ้มจนเหงือกแห้งอ่ะ
โอ้ยอีเหี้ย
ลูกเล่นมันเยอะมาก
เก็บ
ในการประกวดการแข่งขันซุปเปอร์สตาร์ในเบบี้บีในเพจเบบี้บีระหว่างออมสินยิ้มและแบมบี้นามสกุลอะไรวะ
ปั๊ปปี้ชาย
แบมบี้พักพี่พาย
โอ้โหเนี่ยแหละอย่างหนึ่งที่มันเก่งคือพูดไม่ชัดไอ้เหี้ย
คนที่ชนะได้แก่
โอ้ย
จนกูไม่ตื่นเต้น
เหี้ย
มันจะ
เพลงเยอะเนาะ
ลูกเล่นเยอะจัง
พี่แบมบี้ค่ะ
เย้
พี่อมโดนแบมปัดเหรอ
กูเบื่อ
เย้
เห็นมีใครเย่
1499
คนเขารู้คนเขาดูออกกันไงเขาเลยไม่เย่
เย้
อีเหี้ย
มีคนดูด้วย
ถ่ายทอดสดเหรอ
กูจะบ้า
พี่ยินดีกับพี่แบมด้วยนะคะ
เหมือนอยู่ในสตูปะ
ครั้งนี้
มีคนโห่เชียร์ด้วย
ว้าว
อยู่ในสตูปะ
กระเป๋าอะไรคะ
1499ค่ะน้องเกล
1499ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะทำการมอบของรางวัลให้กับพี่แบมนะคะ เป็น skin
ว้าว
ลาวา
ว้าว
เย้
เกล1 นาทีแล้ว ว้าว
ขอบคุณค่ะ
ลั่นเลยมา
พี่คิดตันคะอยากแข่ง
สองสองนาทีเร็วเร็ว
พี่ออมแพ้อะพี่ออมตุบ
ไม่มีรางวัล
ไม่แล้วรู้ไหมว่าอีแบมได้มาอีแบมเอาไปขายต่อ
พี่แบมโดนโหวตมาจากใครอ่ะน้องเดียวไม่เด้าใจ
มันไปขู่
ใครโหวตให้พี่แบมอ่ะ
ไปย้อนดูคลิปได้ทุกคลิป
ชนะไปตั้ง556ไอ้569โหวตกับพี่ออม310โหวตอ่ะ
พี่ออมไม่เห็นต้องโปรโมทเลย ไม่แชร์ด้วย
แล้วพี่แบมแชร์เหรอ
พี่แบมแชร์
กลุ่มอันนี้
ก็สมควรแล้วที่ไม่ได้แชร์ยังไม่แชร์ให้แก๊งเลย รางวัลก็ได้ตัวเองแท้ๆยังไม่แชร์ให้
โอ้ยวีนเวอร์
สมน้ำหน้า
โอ้ย
ตกรอบไปซะ
ว้าย
แล้วก็รู้ตัวได้แล้วนะว่าซุปตาตัวจริงคือแบมบี้ฟักฟี่ชายอ่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่ออมสินยิ้ม
ให้มันสวยแค่ในเกมไม่เถอะว่า
โอ้ยวีนเวอร์ โอ้ย
อาจจะไม่ใช่แค่ในเกมก็ได้นะคะ ขนาดบ่นยังนอกเกมเลยค่ะ
ว้าย
ให้มันสวยทั้งข้างนอกข้างในไปดิ
กูเบื่อ
ดีเด่นคนเดียวไปดิ
ซีน้อยใจเวอร์
ไม่มีของแพ้คนแพ้บ้างเหรอ มีรางวัลคนแพ้บ้าง
และรางวัลปลอบใจของเราสำหรับผู้ที่พ่ายแพ้ก็คือ
ไปมึงเร็ว1 นาทีมือสอง
ขึ้นรถ ขึ้นรถ มึง
ไม่เล่นแล้วเที่ยงคืนแล้วหมดเวลา
หลิมจุ๋มหลักกุหลองปุง
คืออะไรวะ
อะไร
พยายามเอาไปลอยซุยเหรอ
เกล